ตื่นเต้นกันนะคะ เอา ตื่นเต้นกันใหญ่เลยโอ้โห
เข้าเข้าเข้าไปถ่าย
นี่เด็กเต็มเลย ค่ะดูเด็กๆนะคะ
วันนี้เด็กๆจาก
เด็กๆตื่นเต้น
เนาะ
จากโรงเรียนมาจากร้อยเอ็ดนะคะพร้อมทีมงานคุณครู
มาเยี่ยมลุงพลค่ะ
มาแล้วก็มาแล้วก็ครูพาแวะมานะคะ มาหาลุงพล
เยอะมาก
เยอะมากเลยค่ะประมาณ ร้อยกว่าเนอะแม่เนาะ
แต่งเสริมสวยให้เหรอ จะไปเสริมสวยให้เหรอเมื่อกี้เมื่อกี้นี่
สวัสดีครับพี่แอน
พอนั่นน่ะ
ตั้งใจมา ต่อมาแล้วก็จะไป อันนี้เด็กๆก็ แฟนคลับลุงพลยังไงก็ขอไปเจอลุงพลก่อนวันนี้ แฟนคลับตัวจริง
ค่ะ
เด็กๆคนนี้เข้ามาลูกรบกวนเวลาลุงพลนานแล้วเอาเข้ามาเข้ามาถ่ายเลยมามาเข้ามาด้วยกันหมดเลยลูก
ไปหันหน้าออกมาลูกหันหน้าออกมา
ระวังเบียดลุงพล ทีเดียวเลยครับทีเดียวเลยครับ
ตัดผมมาใหม่นะคะลุงพล
เปิด
โอเคนะครับ โอเค
พี่พี่พี่ถ่ายได้นะครับ พี่ถ่าย เอาโอเคนะ
ไหนมาตั้งหรือยังลูก
มองเห็นไหมครับ มองไม่เห็นเหมือนกัน
หนึ่งสองสามนะลูกหันหน้ามาหนึ่งสองสาม
จากยูทูบนะครับสามสิบบาทนะครับใครอยากถ่ายไหมพี่ถ่ายให้ ใครอยาก
ปิดหรือเปล่า
เอาเอาเอาให้ให้ผู้ปกครองเข้ามาด้วยครับ
เอาลูกดูสิ จะได้ไหมน่ะ ได้ไหม เดินดูอีก เห็นไหม อืม ดูนะแต่
เอาเอาคุณคุณนี่ลุงพลลองร้องใหม่ดูสิ
มาดูบรรยากาศที่บ้านลุงพลนะคะเด้อ กับนักเรียนที่ผอพามาวันนี้นะคะ
พามาสนุกมากเลยค่ะ
แดดก็ร้อน
เราไปแต่งหน้าแต่งตา
ทางโน้นก็กำลังโถมที่กันสนั่นหวั่นไหวอยู่นะคะ ทางโน้น โถมข้าง เจ้าแม่โสระพีนะคะ ถมลงไปถึง ห้วยเลยนะคะ ค่ะ มาดูเสื้อผ้านะนี่ ผ้าคลุมพื้นเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อ หกร้อยค่ะ
หกร้อยบอก
นี่นะคะป้าถอน
ไม่ได้ไลฟ์เลยนะเฮ้ยอัดวิดีโอเอา
อะไรให้ดูหน่อยค่ะ เออ ไม่ไหลก็ได้
ไลฟ์ไม่ได้ ผ้าคลุมกว้างกี่เมตรเหรอ
กว้างแปดสิบ
กว้างแปดสิบนะคะพื้นละหกร้อยนะคะ
กว้างแปดสิบยาวสอง ยาวสองเมตรนะครึ่งไหม
ยาวสองเมตร กว้างแปดสิบค่ะพื้นละหก
ค่ะ
อันนี้มันเมนของคอยอยู่
ร้อยเนาะ
หกร้อยห้าสิบพร้อม
ปตีนี่นะ
หกร้อยห้าสิบ
ส่ง
นี่เมนบ่
พร้อมส่งค่ะสนใจ
ค่ะ
มีมีตำหนินี่ไม่สวยเลยเนี่ย
ติดต่อเลยนะคะร้านแม่พีนะคะ
โอ้ บ่เอาเซิงไว้ตัว
สูตร
สวยมากเลยค่ะ
ติดต่อมาได้นะคะ
เนี่ย
ศูนย์หกสาม
คุมห่มได้เลยนะคะ
ศูนย์หกสามแปดห้าสองสามสองหนึ่งเจ็ดค่ะ มีหลายผืน
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่
ค่ะ
นะคะดู
สงสัยตัวนี้แหละ
หลายผืนนะคะ
มีหลายผืน สวยๆทั้งนั้นเลย
เบอร์โทรอันนี้นะคะเนี่ย
อายคนเด้
ค่ะเบอร์โทรร้านน้องสะใภ้หนูนะคะ
ป้าถอนโชว์แบบนี้ก็ได้มัน
ปีเลย
นี่
จะได้เห็นเพราะว่า
เออนี่
มันจะไม่เห็น
ผ้ามันกว้าง
ค่ะกว้างหน้ากว้างนี่นะคะ
จักเว้าบ่เหรอ
ค่ะ หกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ
สิบสี่ไหน
เบอร์นี้นะคะ เบอร์โทรนะคะ
ค่ะ
โทรมาเลยนะคะ อยากได้ค่ะ
มีหลายสีนะคะ
สวยมากเลย
แล้วซ่านเห็นแล้วบ่ลุงพลนั่น
คามแท้ค่ะ
จำหน้าเขาได้อยู่บ่เจ้า
นี่นะคะ นี่นะคะลายนกยูง
อืม ลายนี้น่ะสวยกว่าเขาเนี่ย
เออลายนกยูง
ลายเหลืองกับลายนี้
ค่ะ มันจะเป็นลายนกยูงค่ะ
เออลุงพลน่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
งาน
ร้อนมากเลยว่ะ อันนี้ลายกวางค่ะ
อันนี้ลายกวาง
เนี่ย ลายกวางสวยค่ะ
ลายกวางนะคะ สวยทุกผืนทุกสีค่ะ
ค่ะ สนใจโทรมาได้นะคะ เบอร์นี้นะคะ
ค่ะ
มีแต่ผ้าคามกับเสื้อเด็กเนาะ
มีหลายลายค่ะ เนี่ย ลายนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่
จ้าบัดดีจ้า
เออลายนี้ก็
เนี่ย
อันนี้
สวย
สวย
บอกป้าจำลองป้า
ค่ะ
ป้า
ถอน
หนูป้าถอนค่
ถอนค่ะ
โอ้
ะ
ขามกระโดนก
ค่ะโอ้
เอ๊ะจังขาดเกิดขาดห่างกระโดนก
ฝากอุดหนุน
ค่ะ
น้องสะใภ้ป้าถอนด้วยนะคะ
ค่ะละหางซาถูเฮือนหนูหางแม่เอ้ยเนาะพี่
อ่าอืม
อืม
คือหนูได้คือคำเขาเบา
เห็นเขาอยู่โทรศัพท์แล้วฝนเยะฝน
นะคะ
เนาะ
เย็น
ฝนเยะฝนเยะ
เออค่ะ
คักกระโดกเลยว่ะ
เนาะ
อืม
ขอบคุณนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ
เออ
เสื้อเด็กก็มีนะคะ เสื้อเด็กกกอกนะคะ เนี่ย
ลายนี้สีนี้ก็สวยนะป้าแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยนะ
เออ มีหลายลายนะคะ
ค่ะ มีหลายลายหลายสีค่ะ
เจอดินน้อยก็เลย
เออซื้อน้อยๆละร้อยห้าสิบค่ะ
เสื้อเด็กก็มีเสื้อผู้ใหญ่ก็มีนะคะ ไปเที่ยวกกอกกันเด้อ ร้อยเก้าเก้าหรือเปล่า
ค่ะ
ร้อยเก้าเก้าตัวเด็กเท่าไหร่
เสื้อเด็กร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะคะ โอ้แดดร้อนจังเลยค่ะ แค่นี้ก่อนเดินนะคะ
นี่ค่ะหลานนะพี่